สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วทางช่องบ้านสวนจิ๊กซอว์น้อยคอยเพื่อนนะครับผม มื้อนี้พบกับผมบ่าวนัยนำเสนอรายการครับผม มื้อนี้ก็อยู่บ้านบ่าวนัยเองครับบ้านสวนจิ๊กซอว์น้อยคอยเพื่อน หรือว่าบ่าวนัยเองนี่แหละครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง โซลาร์เซลล์นะครับมื้อนี้เพิ่งติดตั้งนะครับติดตั้งใหม่ จะสิเป็นแบบใดก็ รอติดตามชมไปพร้อมๆกันครับว่ามันเป็นจังใดใส่ดีบ่ เข้ากับสถานที่ที่เฮาใส่บ่ เหมาะสำหรับสถาน ไปพาไปรับชมกันครับผม นี่ก็น้องแซมครับผมมาทดลองสูบ เครื่องสูบน้ำดัดแปลงจากเครื่องตัดหญ้าเป็นเครื่องสูบน้ำครับผม นี่ครับไหลก็ถือว่าไหลแห้ง ดีอยู่ครับผม แผงโซลาร์เซลล์นี่ก็4แผงครับผม ให้น้องมาติดให้ครับ ศิวกร แอร์โซลาร์เซลล์ ราคาก็สิอยู่ประมาณ 40,000 ครับ เบ็ดเสร็จ ครับผมน้ำไหลเลยครับ 40,000 บ่รวมค่าเจาะน้ำครับผมค่าเจาะน้ำเจาะต่างหากครับผม นี่ครับผมแผงก็สิใหญ่แน่ครับ300กว่าวัตต์ครับผมเกือบ400ตอนนี้แดดก็อยู่ประมาณ ช่วงนี้ก็3 โมงกว่า4 โมงครับ4 โมงเช้าครับ น้ำก็สิไหลอยู่ประมาณนี้ครับผมแดดก็ถือว่าแห้งอยู่ครับ อันแดดแห้งหลายน้ำก็ไหลแห้งครับผม นี่ก็เพิ่ง มือแรกครับผมมือแรก เพิ่งเริ่มทดลองครับ น้ำก็ ซัมเมอร์2 นิ้วท่อดูด2 นิ้วท่อออก2 นิ้วน้ำก็1 ชั่วโมงต่อ 10,000 ลิตรครับผม1 ชั่วโมงต่อ 10,000 ลิตรครับผมน้ำก็ถือว่าไหลแห้งอยู่ครับพี่น้อง ครับน้ำกินได้พร้อมครับน้ำจืดครับน้ำหอมหวาน ธรรมศาสตร์ แต่ว่าอย่างดีก็ใส่เครื่องกรองจักหน่อยครับ ก็ถือว่าเริ่มโอเคแล้วครับสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ครับผมวัยรุ่นมาเฮ็ดเกษตรนะครับก็บ่ได้เรียนจบเกษตรหรอกครับ จบม.3 บ้านเฮานี่นะครับ ก็เรียนรู้ใน YouTube เนี่ยใน อันนี้เนี่ยครับคนเฮามันก็เก่งคนละด้านคือว่าครับ อาจจะบ่ได้จบสูงแต่ว่าก็เฮ็ดเกษตรกรได้ครับ แบบบรรพบุรุษครับผมแต่ว่าปัจจัยสำคัญเลยก็คือน้ำครับผมถ้ามีน้ำนี่ปลูกผักปลูกหยังก็ได้ครับแต่ถ้าบ่มีน้ำนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับพี่น้อง เบาในก็เลย จังไหนก็ต้องเจาะน้ำซะก่อนครับได้น้ำแล้วก็อยากเฮ็ดหยังก็สิได้เฮ็ด ครับต่อไปก็จังสิเริ่มปลูกผักครับมื้อนี้ก็ได้น้ำแล้ว นี่ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จ ครับน้ำไปใส่เทื่อพี่น้องอยากได้ไผว่ามีน้ำใส่ ก็มาเอาได้ครับ มา เอาได้เอาได้บ่เป็นหยังครับ นี่ก็เพิ่งมือแรกครับ มือแรกมือแรกติดตามครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำเนี่ยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวบ่าวนัยสิถ่าย อัปโหลดลงเรื่อยๆครับผมติดตามนะครับเกษตรกรยุคใหม่ครับผม วัยรุ่นยุคใหม่ครับผม กลับมาบ้านก็ อยู่แบบพอเพียงครับมาพัฒนาบ้านเกิดปล่อยให้หลังจากที่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่ามาหลายปีครับผม มันก็บ่เกิดผลประโยชน์หยังเนาะครับเนาะพี่น้อง อันว่าเงินคันหาได้ก็สำคัญอยู่ครับแต่ว่าก็ถ้าเฮามาอยู่บ้านเฮามีแนวใส่แล้ว เฮาพอแล้วเฮาก็อยู่อย่างพอเพียงเงินเฮาก็บ่ต้องมีหลายเฮาก็ คันบ่มีเลยก็เป็นไปบ่ได้ครับก็มีแน่ครับแต่บ่ต้องมีหลาย ครับผมนี่ครับน้ำก็ไหลประมาณนี้ครับผมไหลเรื่อยๆครับ ครับอยู่บรรยากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้นะครับ ก็มีแดดเนี่ยก็ใส่แดดให้เป็นประโยชน์ครับใส่พลังงาน สะอาดครับพลังงานให้เป็นประโยชน์มันแดดแห้งฝนบ่ตกมันแล้ง เฮาก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นครับ แดดแห้งปานใดแห้งแดดดีก็แห้งได้ไฟหลายครับพี่น้องนี่ครับน้ำก็แห้งไหลแห้ง ครับผม สำหรับบ้านเฮาเหมาะสำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ดีครับสำหรับไอ้บ้านเฮานะครับอีสานบ้านเฮา อยู่พยัคฆภูมิพิสัยครับผม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ บ้านบ่าวนัยครับบ้านสวนจิ๊กซอว์น้อยคอยเพื่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อจะได้อัปโหลด ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นครับเพิ่งเริ่มต้น นี่ก็เพิ่งติดตั้งแผงแล้วครับเมื่อวานนี้ครับเมื่อนี้ก็ทดลองใส่ครับว่าน้ำสิเป็นยังไง แต่ว่านี่บ่อนี่เก็บน้ำได้ประมาณ 20,000 ลิตรถึง 30,000 ลิตรครับ ก็บ่น้อยปานใดครับลึก ก็ถือว่า ตั้งแต่เช้ามานี่ก็เริ่มเต็มบ่อแล้วครับเริ่มเต็มบ่อแล้วอันนี้ก็ไฮ่นาก็ถือว่ากว้างเติบครับพี่น้อง เป็นไฮ่นา เนี่ยมีบ่อเล็กๆน้อยๆก็กะว่าเลี้ยงปลานำปลูกข้าวไปนำครับได้จักสอบเขาครับ ก็สิเริ่มปลูกกล้วยอ้อม บนคูคันแท่นาเนี่ยครับก็สิมีข่าตะไคร้ก็เริ่มลงแน่แล้วครับปลูกแน่ละแต่ว่าก็ บ่ทันละปลูกหลายครับเพราะว่าน้ำก็บ่ทันละลายแห้งก็เลยเพิ่งทดลองนะครับก็เลย บ่กล้าปลูกหลายย่านน้ำบ่พอนะครับ ครับผมผู้ใดอยากเฮ็ด แบบบ่าวนัยก็สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมแนะนำอยากปรึกษา วัยรุ่นแถวบ้านก็แวะเข้ามาหาได้มาเยี่ยมชมได้ครับผมมาเรียนรู้งานได้ครับ บ่แพงครับ มาสอบถามได้ว่าเฮ็ดจังใดจังใดสอบถามได้ให้คำแนะนำได้ครับ แล้วก็ บางเทื่อผมก็ แนะนำได้ซ้ำที่รู้นะครับคันผู้ใดมีความรู้หลายกว่าก็มาแนะนำผมได้คือกันครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับพี่น้อง บ่าวนัยก็ได้ขุดหนองสระไว้พร้อมครับบ้านก็ บ่าวนัยครับบ้านสวนจิ๊กซอว์น้อยคอยเพื่อนกันยังบ่แล้วดีปานใดครับ ยังบ่ได้แอมฝาเฮือนครับ ก็มีแต่ปูพื้นครับมีหลังคาอยู่ซ้ำนี้ไปก่อนครับหลบแดดหลบฝน ก็สิ้นเดือนนี่ครับว่าสิให้แล้วครับ งบบ่หลายครับงบบ่าวนัยก็บ่หลาย รอสร้างเพิ่นนำครับ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำบ่อในครับบ่อเก็บน้ำ เขาขุดให้เมื่อวานคือกันครับผม เจาะน้ำแล้ว น้ำไหลบ่อก็ขุดแล้วเมื่อวานพอดีครับ ก็ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นครับน้ำก็ในบ่อกับเพิ่นมีนะครับเพราะว่าบ่อก็เพิ่งขุดแล้วเมื่อวานนี่ครับ บรรยากาศชิวๆครับอยู่บ้านสวนจิ๊กซอว์น้อยคอยเพื่อนครับผม หันไผมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ไผมีหยังดีๆ ก็แนะนำเข้ามาได้ครับ แนะนำได้คอมเมนต์เข้ามาครับว่าอยากให้ปลูกให้บ่าวนัยปลูกหยังแน่ ครับผม นี่ครับบ่อเก็บน้ำกับพื้นที่ในการขุดนี่ก็1 ไร่กับอีก2 งานครับผม1 ไร่ 2 งานนะครับกับบ่อใหญ่ครับความลึก3 เมตรความกว้าง18ความยาว32 เมตรก็ถือว่าใหญ่ครับผม ใหญ่เติบเลยแหละครับ สามารถเก็บน้ำได้หลายเติบอยู่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับทางทีมงานที่เขามาขุดให้ครับผมแมคโคร ขุดบ่อได้สวยงามมากครับเลยครับ ครับบ้านของบ้านสวนก็เฮ็ดแต่พอได้อยู่ครับกลางป่ากลางเขากลางดง ฟืนก็พอมีได้ใส่ครับ บ่ได้ซื้อครับอยู่แบบพอเพียงครับตามศาสตร์พระราชาครับผมมีห้องน้ำใส่ ไฟบ้านก็ใส่พลังงานแสงอาทิตย์กันครับโซลาร์เซลล์กันครับแผงหน่อยครับ25 วัตต์ครับผม ก็ใส่ได้หมดคืนสอดแจ้งคือกันครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่าวนัยก็ มารีวิวน้ำให้เบิ่งนะครับเนาะเพิ่งเริ่มต้นครับ ผักกับพนากาปลูกหลายครับต้นไม้กับพนากาปลูกหลาย ก็ถ้าให้มีน้ำก็จังสิได้มีต้นไม้ครับ ต้นไม้ที่ล้มไว้ก็เป็นไม้พวกมีน้ำนะครับเป็นไม้น้ำ ก็เลยต้องล้มออกไว้ครับก็หาไม้แนวอื่นมาปลูกทดแทนครับ ไม้ตัวนี้ก็ไปเผาถ่านครับผม เอาก็สิปลูกให้มันเป็นกิจจลักษณะครับมาดิเอาไม้สักทองมาลง หาไม้ เศรษฐกิจมาลงครับผม อยู่แบบธรรมชาติคือเก่าครับ ต้นไม้ต้นไหนมันงามมันตรงอยู่ห่มได้เฮาก็เอาไว้อยู่ห่มน้ำครับ ต้นไม้ก็บ่หลายปานใดแต่ว่าเฮาก็ เก็บไว้อยู่ครับ เป็นไงครับแผงโซลาร์เซลล์บ่าวนัยก็ถือว่าผ่านอยู่ครับเนาะพี่น้อง สำหรับใครสนใจต้องการอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อหาผมได้ครับทางเบอร์ 0629864459 สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์นี่ครับบ่าวนัยครับผมบ้านสวนจิ๊กซอว์น้อยคอยเพื่อน ผมสิสามารถแนะนำให้ไปได้ครับ ให้น้องไส้ไปติดให้ครับศิวกรแอร์โซลาร์เซลล์ครับผม ครับผมก็วันนี้ก็มารีวิวเบิ่งให้เบิ่งน้ำนะครับเนาะ ก็ถือว่าผ่านครับพี่น้อง คันไผมักไผชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเด้อมื้อหน้าก็มีน้ำแล้วมื้อหน้าก็จะมาปลูกต้นไม้ให้เบิ่งครับผม ฝากเป็นกำลังใจแห้งใจนะครับ อีสาน เบาอีสานมาเพิ่งมาเฮ็ดหัดเฮ็ดเกษตรครับผมก็ งมๆปลาๆไปใครมีแนวดีๆก็แนะนำได้เด้อครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับแนะนำเข้ามาได้ อยากให้ปลูกต้นหยังแต่ว่าผมก็อยากความคิดผมก็อยากย้ายตลาดสดมาไว้บ้านนะครับ อันไหนที่สิกิน อยากกินหยังผมก็สิเอามาซื้อมาปลูกครับผม เพราะว่าบ่าวนัยกับบ่ได้เฮ็ดงานครับกลับมาอยู่บ้านเป็น ประจำเลยครับบาดนี้งานการครับบ่ได้เฮ็ดครับอยู่แต่สวนอยู่แต่ไร่นะครับบาดนี้ อยู่แบบสบายครับอยู่แบบสุขมีความสุขครับแต่ว่าบ่ค่อยสบายปานใดครับอาจจะบ่สบายกายปานใดแต่ก็มีความสุขครับ น้องแซมก็มาทดลองเครื่อง สูบน้ำครับผม อ๋อใส่ได้ใส่ได้สำหรับที่ต่อน้ำส่งลงคลองใส่ไก่นะครับผม เพราะบ่าวนัยก็สิขุดคลองใส่ไก่อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิป นี่ โซลาร์เซลล์ ถือว่าผ่านครับเดี๋ยวแดดฮ้อนแน่จังหน่อยเขาห่มจังหน่อยครับพี่น้อง ครับผมเบิ่งมุมสูงน้ำจังหน่อยครับมุมสูงน้ำไอ้ที่ตั้งท่อขึ้นนั่นครับเพื่อนี่คนมาเอาน้ำไปใส่น้ำนะครับพี่น้อง เพื่อไผบ่มีน้ำใส่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะ หารถเอาถังมาได้ครับผม เอาถังเข้ามาใส่รถ ถอยเข้ามาใส่น้ำไปใส่ไปกินได้ครับผม แต่ว่าก่อนสิกินก็ต้องเอาไปกรองก่อนครับ น้ำก็จืดดีครับน้ำแซ่บดี แต่ว่าต้องใส่เครื่องกรองครับ กรองซะก่อนจึงกิน ถือว่าผ่านครับผมสำหรับโซลาร์เซลล์ มื้อนี้ ดีใจหลายครับมีความสุขหลาย ที่เห็นน้ำ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวนัยก็สิมา บรรยายให้เบิ่งอีกครับ ไปเรื่อยๆครับสิปลูกต้นไม้แล้วก็สิอัพลงให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้น้ำแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งของเกษตรกรครับผมเกษตรอีสานเฮา เริ่มต้นจากน้อยๆครับเริ่มต้นจากน้อยๆเฮาทุนบ่หลายเฮาเฮ็ดตามน้อยครับ ทุนเฮาบ่หลายเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาบ่ต้องไปดิ้นรนครับบ่ต้องไปเฝ้าเฮ็ดมื้อเดียวมันแล้วเทื่อเดียวมันเป็นไปบ่ได้หรอกครับ ก่อนสิได้ส่ำนี้บ่าวนัยก็ โอ้ ถือว่าสูมาหลายเติบครับผมซ้ำสิได้ซ้ำสิหาเงินมาขุดได้ก็ เฮามันเริ่มต้นจากศูนย์ครับผม เงินทองก็มีบ่หลาย เฮาก็คอยเก็บเล็กผสมน้อยนะครับผม พอได้เงินซื้อโซลาร์เซลล์ มีน้ำอันดับแรกก็คือต้องมีน้ำครับมีน้ำแล้วก็สำบายครับบาดนี้ อยากเฮ็ดหยังเฮาก็จังเฮ็ดบาดนี้ครับผม ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่นะครับเด้อใครชอบก็ได้ ทางช่อง จิ๊กซอน้อยคอยเพื่อน มื้อนี้บ่าวนัยก็ขอลาขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมา ถ่ายคลิปให้เบิ่ง